ยศทหารไม่ใช่เพียงแค่สัญลักษณ์บนบ่า แต่คือเครื่องหมายแห่งความไว้วางใจ ที่สะท้อนภาระ หน้าที่ และชีวิตคนจำนวนมาก ที่ต้องฝากไว้ในคำสั่งเดียว วันนี้เรื่องเล่าผ่าน AI จะขอนำเสนอลำดับยศทหารไทย พร้อมหน้าที่และความรับผิดชอบ ให้ได้เข้าใจการเป็นทหารไทยมากขึ้น
ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ลำดับยศทหารไทย พร้อมหน้าที่และความรับผิดชอบ 1. พลทหาร จำนวนผู้ใต้บังคับบัญชาไม่มี หน้าที่ ฝึกพื้นฐานทหาร เข้าร่วมการฝึกหนัก รับคำสั่งโดยตรงจากผู้บังคับบัญชา ความรับผิดชอบ ปฏิบัติภารกิจด้วยความเข้มแข็ง เป็นกำลังหลักด่านหน้าในภารกิจต่างๆ 2. สิบตรี สิบโท สิบเอก จำนวนผู้ใต้บังคับบัญชา 5 ถึง 10 นาย หน้าที่ ควบคุม ดูแลหมู่ทหาร ดูแลการฝึกและความเป็นระเบียบ ความรับผิดชอบ เป็นหัวหน้าหมู่ ถ่ายทอดคำสั่ง สร้างระเบียบวินัย และดูแลลูกน้องในภารกิจโดยตรง 3.